ยิงจ่อๆนะครับผม ปรากฏว่าลูกเข้าไปในบล็อกนะครับผม เดี๋ยวมาเทกับที่ตักขยะนะ เดี๋ยวจะลองยิงอีกนัดหนึ่งนะครับผม แต่คราวนี้ลูกมันกระเด้งออกนะครับผม ลูกมันไม่ได้ฝังเข้าไปข้างในนะ แต่ก็ถือว่าทะลุนะครับผม ชั้นแรก บางๆทะลุได้ชั้นเดียวนะครับผม จบคลิปนะครับผม